จอง8 เดือนปีครึ่ง คนที่จะทำอาหารที่เก่งๆนะหนึ่งใจต้องรักผมเติมไปตี 4ไปซื้อไข่มาผัดข้าวผัดจานเดียววัตถุดิบต้องรู้จริงมันลึกซึ้งมากที่กว่าจะได้ถึงขนาดนี้ สวัสดีครับผมจกโต๊ะเดียวครับคำว่าจกโต๊ะเดียวนี่มาจากชื่อเล่นผมชื่อจิ้งจกที่มาที่ไปของร้านจกโต๊ะเดียวนะมาจากคุณพ่อคุณแม่ทำขายส่งอาหารทะเลพวกผมก็ต้องไปเก็บออเดอร์ตามร้านอาหารต่างๆก็ไปแอบดูบ้างชิมบ้างมาหัดทำบ้างแล้วก็ทำให้เพื่อนกินตัดสินใจทำเป็นทางการจริงๆคือ1 มกราคมปี 50แต่ก่อนผมทำโต๊ะเดียวพอเสร็จปุ๊บย่างปีที่3แล้วมั้งคนจอง8 เดือนปีครึ่งเริ่มมาขยายตอนนี้มี5โต๊ะ อาหารที่นี่ก็จะตามใจคนทำอยากจะกินอะไรก็จะศึกษาแตกฉานถ้าตัวไหนไม่ชอบก็ไม่คิดจะทำอาหารเลยกลายเป็นว่าทำสิ่งที่ผมถนัดที่สุดแต่อาหารตัวเด่นๆก็จะมีเกี๊ยวกุ้งปลาหิมะปูข้าวผัดส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องอาหารทะเลครับเพราะว่าที่บ้านค้าของทะเล รางวัลทั่วๆไปที่ได้มาเนี่ยมันก็พอสมควรแล้วหลังจากนั้นของเมืองนอกก็มีมาจากมิชลินด้วยมิชลินไกด์ที่ครั้งแรกนี่ได้จากปลาหิมะก่อนปีนี้ได้เกี๊ยวกุ้ง คนที่จะทำอาหารที่เก่งๆนะหนึ่งใจต้องรักวัตถุดิบต้องรู้จริงรู้แตกฉานเทคนิคก็ต้องรู้จริงต้องเป็นคนขยันแล้วก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่าไปยืมลมหายใจไม่ดีถ้าไม่มีลูกน้องเราก็จะเหมือนร้านทั่วๆไปอย่างเปิดแฟรนไชส์เยอะๆจะเหลือไม่กี่เจ้าเพราะจังหวะการทำกับข้าวพวกนี้มันอยู่ที่ใจจังหวะไฟไม่เหมือนอาหารบางอย่างแฟรนช์ฟรายอาจตั้ง120 องศาแต่อาหารจีนไม่เหมือนกันเช่นวันนี้ได้ปูตัวเล็กเพราะเกิดพายุเข้าถ้าคนไม่รู้จริงการนึ่งปูผิดเวลาไป2 นาทีน้ำในตัวปูมันหดไปหมดมันไม่อวบแล้วก็แหล่งที่มาอาหารทะเลตัวนี้มาจากใช้ฝั่งไหนฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกแต่ละที่ไม่เหมือนกันผมต้องไปเลือกเองอะไรเองหมดครับก็คือความรู้ของวัตถุดิบเติมไปที่ 4ไปซื้อไข่มาผัดข้าวผัดจานเดียวพวกแม่ค้าที่แบกไข่มาผมจะซื้อพวกนั้นเพราะว่ามันสดแล้วมันหอมเวลามาผัดข้าวผัดมันจะหอมมากเพราะไข่ธรรมชาติกับไข่เลี้ยงไม่เหมือนกันสีเปลือกสีก็ไม่เหมือนกันมันลึกซึ้งมากที่กว่าจะได้ถึงขนาดนี้ เวลาจะมาทานก็ต้องมีอยู่2เรื่อง1ต้องจองก่อน2ถึงนัดหมายมา3เราจะบอกว่าอาหารเนี่ยเราทำสิ่งที่ผมถนัด
ก็คือทางเราจะเป็นคนเซตเมนูไว้
ใช่ครับผมเดี๋ยวว่าถ้ามาครั้งที่2ครั้งที่3เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงก็ได้โทรมาบอกอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่ต้องลงเรียกว่าที่ผมถนัดจบไม่มีสาขาแต่ว่าลูกชายเพิ่งไปเปิดส่วนหนึ่งคือเกี๊ยวกุ้งบะหมี่ปูแล้วก็ข้าวต้มกระดูกหมูที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น7
ค่ะ
ขอเชิญชวนร้านจกโต๊ะเดียวนะตอนนี้ผมมีทำดิเวอรี่ก็อาหารบางอย่างเองส่วนที่จะกินเป็นโต๊ะก็ขอให้เปิดเป็นทางการก่อนลูกค้าเก่าแก่ทั้งหลายรออีกนิดนึงเดี๋ยวจะจัดให้ครับผม